วันที่ 6 พฤษภาคม 2568 ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร รายงานสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ในกรุงเทพมหานครเวลา 7 นาฬิกาค่ะ ค่าเฉลี่ยของกรุงเทพมหานครตรวจวัดได้ 14.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และสำหรับ 12 อันดับของค่าฝุ่น PM 2.5 เขตสูงสุดในกรุงเทพมหานครมีดังนี้ค่ะ 1. เขตวังทองหลาง ตรวจวัดได้ 24.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 2. เขตลาดกระบัง 23.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 3. เขตสายไหม 20.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 4. เขตหนองจอก 20 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 5. เขตบางกอกใหญ่ 19.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 6. เขตบางพลัด 19.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 7. เขตคลองสามวา 18.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 8. เขตบางรัก 18.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 9. เขตบางกอกน้อย 18.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 10. เขตบางเขน 18.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 11. เขตราษฎร์บูรณะ 17.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ 12 เขตดอนเมือง 17.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อย่างไรก็ตามนะคะ ภาพรวมทั่วกรุงเทพมหานคร คุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ดีมาก และฝุ่นละอองมีแนวโน้มลดลงด้วยค่ะ ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN